นี่จ้า มาจ้าพี่น้องมากินนำกัน ปลาแซลมอนกับกิมจิจ้า มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ มาพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮาสิมากินแซลมอนกับกิมจิ กิมจิอันนี้ยายติ๋มเฮ็ดเอาเด้อจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปกินกัน ชึบเอามานี่มันถึงกินง่ายเนาะ กิมจิเฮ็ดได้สองสามมื้อแล้วจ้ะ ส้มแล้วพี่น้องเอ้ย กิมจิเราก็ทำเองเนาะ เดี๋ยวเอาวาซาบิ บีบใส่กับซอสก่อนจ้ะพี่น้อง ยายติ๋มบ่กินวาซาบิหลายดอกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นจมูก <laughs> เอานิดเดียวจ้ะ นี่เราก็ใส่ซอสอันนี้จ้า กินกับซอส แล้วก็วาซาบิ แล้วก็กิมจิที่เราทำเองนะคะ นี่จ้าวาซาบิ ซื้ออยู่อังกฤษก็มีด้วยจ้า แต่อยู่ที่ร้านไอไชน่านะคะ ร้านไชน่าค่ะ มีทุกอย่างขอแต่เรามีเงินไหม หรือว่าชอบกินไหม ถ้าชอบกินมีทุกอย่างเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินนำยายติ๋มหน้าสดสดหน้าบ่ได้ทาหยังเลย <laughs> เลิกงานมาแล้วก็อาบน้ำมาเฮ็ดกินจ้า แต่บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งจ้าพี่น้อง หิวข้าวจนสั่นเลยนะคะ สมพอดีแล้วจ้ะ วาซาบิขึ้นดังอีกแล้ว <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ แบบ <laughs> เข้ากันอยู่พี่น้องเอ้ยกับกิมจิเฮาเฮ็ดเองเนาะ เฮาปรุงตามใจเฮาเฮาเฮ็ดก็ได้ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวยายติ๋มสิเฮ็ดลง YouTube อยู่จ้ะ <laughs> ลูกชายยายติ๋มบอกว่า อยากกินข้าวผัดกิมจิว่าซั่น แม่ยังบ่ได้ผัดให้กินเลย อืม เฮาคือบ่มีแนวแก้คาวเนาะ อืม ครับ ไปเมืองไทยว่าสิซื้อปลาแซลมอนกินมันแพงแพงพี่น้องเอ้ย แพงแฮง ชิ้นละสี่ร้อย เอามาสไลด์ได้อยู่ดอก ประมาณสักสี่ห้าคำ แพงเลยบ่กล้าซื้อ <laughs> อยู่นี่มันก็ บ่แพงปานใดแต่ว่ามันพอกินปลาแซลมอนมันหลายพี่น้องอะ ก็เลือกเอาเนาะ นี่จ้ะพี่น้องแนวแก้คาวเฮา เอาแก้วหนึ่งพอ <laughs> ไวน์แดงจ้า ไล่เลือดไล่ลม พอกินข้าวแซ่บ แก้เมื่อยจ้า อีกคำก่อน เนาะพี่น้อง กินอันเฮ็ดงานเมื่อยแล้วเฮาก็ พักผ่อนแล้วก็มาดื่มจักหน่อย แก้เมื่อย มื้อใดบ่เมื่อยก็บ่กินดอกจ้า เฮาเฮ็ดเองเฮาก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆพี่น้อง จักสิกินพี่หยังอัน อิหยังแหน่พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ เฮาเฮ็ดงานในครัวเฮาก็เลยจักสิกินหยังนะคิดบ่ออก <laughs> วาซาบิ อีกจะคำก็จ้ะ อีกจักปีก จักปีก จักเปก <laughs> เดี๋ยวนี้ยายติ๋มเว้าหยังมามีแต่ผิดพี่น้องเลย เริ่มอายุหลายแล้วก็เว้าผิดเว้าถูก ส่วนมากสิเว้าผิดหลายกว่า ครึ่งคนไปแล้วจ้ะ ชื่นใจ แก้คาวพี่น้องแก้คาว คาวเดียวเบิด <laughs> คาวเดียวหมด กินลงไปสอง สองเป๊กสองกืน ฮ้อนท้องวาบ <laughs> เสียงฮ้อนท้องวาบ <laughs> กินอิ่มนี่ก็สิไปเฮ็ดแหนมหมูได้นี่พี่น้อง คือจะกินแหนมหมู เอาหนังออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ บ่ได้เฮ็ด <laughs> เมื่อยเลยบ่เฮ็ด <laughs> แล้วคนก็สิว่ายายติ๋มกินแต่แนวดิบๆแท้ นานๆทีจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้กินบ่อยเด้อดิบนะ นานๆที ปลาแซลมอนบ่คาวเด้อจ้ะพี่น้อง ปกตินี่ เขาเจ้าก็สิว่ามันคาวเนาะ กินแบบนี้มันบ่คาวเด้ ยายติ๋มก็ยังว่ามันสิคาวสมัยแต่กี้เนาะ พอมากินแท้ๆแล้วบ่คาวจ้ะ อืม กินอิ่มแล้วก็สิเฮ็ดสองอย่างพี่น้อง เพิ่นสิเสียบไก่สะเต๊ะไว้ให้ลูกชาย แล้วก็จะเฮ็ดแหนมหมู ไก่สะเต๊ะยายติ๋มมักแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋มสิพาเบิ่งไก่สะเต๊ะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องไก่สะเต๊ะ ยายติ๋มสิ เสียบไว้ให้ลูกชายจ้ะ ไก่สองแพ็ค เฮาก็มากินต่อจ้า เหลือสองชิ้นสุดท้าย สองชิ้นสุดท้าย ยายติ๋มเคยซื้อเขา กิมจิ มัน มันบ่นัวพี่น้องเอ้ย ซื้อเขาส้มละส้มบ่นัว เฮาเฮ็ดกินเองตามใจเฮาเนาะ ขออนุญาตยกซดนะคะ อืม หมด พี่น้องยายติ๋มก็สิขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปีใหม่ แล้วก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ กล่องมาวาง